ในวิดีโอนี้ผมจะเปิดโปงวิธีที่นักลงทุนสามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาล โดยที่ไม่ต้องใช้เงินตัวเอง นั่นก็คือการกู้ยืมเงินในสกุลเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่อยู่ในสกุลเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า เพื่อทำกำไรจากส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ย โดยวิธีนี้เรียกกันว่า Carry Trade แต่ในปัจจุบันจะเป็นกรณีของ Yen Carry Trade เพราะสกุลเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำนั้น ก็คือเงินเยนของญี่ปุ่น ที่นักลงทุนเอาเปรียบอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำของญี่ปุ่น โดยการกู้เงินเยนเพื่อแลกเป็นดอลลาร์ แล้วนำไปลงทุนในสินทรัพย์ของสหรัฐ อย่างเช่นพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งการแลกเยนเป็นดอลลาร์นั้น ก็คือการขายเงินเยนเพื่อซื้อเงินดอลลาร์ ก็ยิ่งทำให้เงินเยนอ่อนค่าลงไปอีก ประจวบกับการที่เงินเยนมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำอยู่แล้ว จึงเป็นส่วนหนึ่งของการที่เงินเยนอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง นักลงทุนเหล่านี้ต่างก็ได้ทำกำไรอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ซึ่งก็คือการประกาศการขึ้นดอกเบี้ยของญี่ปุ่น และการลดดอกเบี้ยของสหรัฐที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้กัน จึงเกิดเป็นเหตุการณ์ของ Yen Carry Trade Unwind ซึ่งก็คือการที่นักลงทุนปิดสถานะ หรือล้างพอร์ตการลงทุนอย่างรวดเร็ว เพื่อนำเงินกลับไปใช้ชำระหนี้ในสกุลเงินเยน จึงเกิดเป็นเหตุการณ์ Black Monday เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ตลาดทุนรวมทั้งตลาดคริปโต พร้อมใจกันร่วงทั่วโลก Carry Trade คือศิลปะของการสร้างกำไรอย่างมหาศาล โดยที่ไม่ต้องใช้เงินของตัวเอง ลองนึกภาพดูนะครับว่าคุณมีเพื่อน2คน เพื่อนคนแรกให้คุณยืมเงิน 100 บาท โดยเขาคิดอัตราดอกเบี้ยแค่ 1 บาทต่อปี และเพื่อนคนที่2บอกว่าถ้าคุณให้เขายืมเงิน 100 บาท เขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับคุณ 5 บาทต่อปี คุณจะทำอย่างไร แน่นอนว่าคุณจะยืมเงินจากเพื่อนคนแรก แล้วนำไปให้เพื่อนคนที่2ยืมต่อ ผลลัพธ์ก็คือคุณจะได้กำไร 4 บาทต่อปี โดยที่ไม่ต้องใช้เงินของตัวเองเลย และนี่ก็คือหัวใจของ Carry Trade ในโลกการเงินจริง แต่แทนที่จะเป็นเพื่อนมันคือประเทศต่างๆ ที่มีอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกัน Yen Carry Trade ในยุคปัจจุบันก็คือการทำ Carry Trade โดยกู้เงินเยนเพราะว่ามีดอกเบี้ยนโยบายเป็นศูนย์หรือติดลบ แต่สำหรับการกู้เงินจริงๆ ในช่วงที่ต่ำที่สุดจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 0.001% ถึง 0.1% ขึ้นอยู่กับประเภทของเงินกู้และสถาบันการเงิน นอกจากนี้ธนาคารกลางของญี่ปุ่นก็มีนโยบายที่ชัดเจนและคงเส้นคงวาทำให้นักลงทุนสามารถวางแผนระยะยาวได้อย่างมั่นใจ หลังจากที่ได้เงินเยนมาฟรีๆหรือเกือบฟรีแล้ว นักลงทุนก็สามารถทำการแลกเงินดอลลาร์เพราะเป็นสกุลเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า ซึ่งแม้แต่พันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐก็เคยมีดอกเบี้ยที่สูงถึง 5.5% ซึ่งก็แปลโดยง่ายว่าเอาเงินดอลลาร์นี้ไปให้รัฐบาลของสหรัฐยืมต่อ ซึ่งก็เป็นการลงทุนที่ถือว่ามีความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดในโลก แล้วจะได้ดอกเบี้ยถึง 0.5% ดังนั้นหากสรุปโดยง่ายก็คือนักลงทุนเหล่านี้ได้กำไรจากส่วนต่างถึงดอกเบี้ยประมาณ 5% โดยที่ไม่ต้องใช้เงินของตัวเองเลย และดูเหมือนกับว่ามีความเสี่ยงที่ต่ำมากๆ เว้นแต่เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ผมจะอธิบายถึงในส่วนต่อไป และสำหรับนักลงทุนที่กล้าเสี่ยงหน่อย ก็อาจจะนำเงินดอลลาร์ไปลงทุนในหุ้นอย่างเช่น S&P 500 หรือหุ้นเทคอย่างเช่น Nvidia Microsoft Apple Google เช่นพวก Magnificent Seven หรือ 7 นางฟ้าอีก แต่นี่ก็คือสำหรับพวกที่อยากจะเสี่ยง และสำหรับพวกที่อยากจะเสี่ยงมากๆ ก็อาจจะนำเงินดอลลาร์ไปลงทุนในคริปโตได้อีก และจากที่เคยพูดเอาไว้ว่าการแลกเงินเยนเป็นดอลลาร์นั้น ก็คือการขายเงินเยนเพื่อซื้อเงินดอลลาร์ก็ยิ่งทำให้เงินเยนอ่อนค่าลงอีก ประจวบกับการที่เงินเยนมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำอยู่แล้ว จึงเป็นส่วนหนึ่งของการที่เงินเยนอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนี้จากการที่ค่าเงินเยนอ่อนลงไปเรื่อยๆ นักลงทุนก็อาจจะได้กำไรจากส่วนต่างของอัตราแลกเงินอีก เพราะเมื่อเขาต้องแลกเงินดอลลาร์กลับไปเป็นเงินเยน เขาอาจจะได้อัตราแลกเปลี่ยนที่เงินเยนราคาถูกกว่า ตอนที่เขาแลกมาเป็นเงินดอลลาร์อีก ฟังแล้วจึงดูดีมากๆเลย นักลงทุนเหล่านี้ต่างก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ซึ่งก็คือการประกาศขึ้นดอกเบี้ยของญี่ปุ่น และการลดดอกเบี้ยของสหรัฐในช่วงเวลาที่ใกล้กัน จึงเกิดการ Yen Carry Trade Unwind ซึ่งก็คือการที่นักลงทุนปิดสถานะ หรือล้างพอร์ตการลงทุนอย่างรวดเร็ว เพื่อรีบนำเงินกลับไปชำระหนี้ในสกุลเงินเยน และการล้างพอร์ตเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเร่งขายหุ้นและคริปโตเคอเรนซีต่างๆด้วย จึงเกิดเป็นเหตุการณ์ Black Monday เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ตลาดทุนรวมทั้งตลาดคริปโตพร้อมใจกันร่วงทั่วโลกสำหรับการลดดอกเบี้ยของสหรัฐอาจจะเป็นสิ่งที่คาดเดากันได้เพราะได้เล็งกันมาหลายปีแล้วว่ายังไงก็คงเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น แต่สำหรับการประกาศขึ้นดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายสำหรับนักลงทุน เพราะนี่เป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 17 ปี หรือนับจากปี 2007 และถือเป็นการขึ้นเกือบ 0.25% จึงเกิดแรงช็อกอย่างมหาศาลในหมู่นักลงทุน Yen Carry Trade ไม่ใช่ครั้งแรกของ Carry Trade และก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของ Carry Trade ด้วย ทุกครั้งที่มีช่องว่างระหว่างสกุลเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำและสกุลเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงอย่างชัดเจน ก็จะมีนักลงทุนที่เข้าไปฉกฉวยโอกาส เรื่องของความโลภและกำไรมันไม่เข้าใครออกใคร ทุกครั้งที่มีโอกาสและโอกาสนั้นถูกค้นพบ ก็จะมีหน่วยกล้าตายที่เข้าไปฉกฉวยโอกาสนั้น ผมขอออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยทำ Yen Carry Trade เพราะตอนนั้นผมก็ไม่ได้ใส่ใจ แต่ก็เสียดายครับที่กว่าจะรู้ก็เมื่อช่องมันปิดไปแล้ว อย่างไรก็ตามการสร้างกำไรอย่างมหาศาลโดยที่ไม่ต้องใช้เงินของตัวเอง ใครจะไม่อยากทำครับ